สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการ
มา ครับผม
Room Service News ของเรานะคะพบกับอรพัฒน์วันนี้ค่ะ
มาดูไฮไลท์ของเรากันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ
แวร์โซกับวิธีสอนน้องคนดีจากการดูแลตุ๊กตา เด็กยุคใหม่ส่วนใหญ่ต่างยกให้สมาร์ทโฟนเป็นของเล่นชิ้นสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ แต่ว่าผิดกับเด็กสาวคนเก่งค่ะ อย่างน้องคนดีภาริตพร ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแกร่งอย่างแวร์โซ ที่เลือกตุ๊กตาให้เป็นของรักของหวง งานนี้คุณแม่ของน้องคนดีเผยว่าการเล่นตุ๊กตาสามารถช่วยสอน และเสริมสร้างความมีระเบียบให้ลูกสาวของเธอได้ค่ะ
ช่วยให้เขารู้จักรักสิ่งของดูแลสิ่งของแล้วก็เก็บของให้เป็นระเบียบทนุถนอมเพราะว่าตุ๊กตาเดี๋ยวนี้คุณภาพวัสดุหรือราคาก็ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณมีของที่มันมีราคามากขึ้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเก็บรักษาดูแลให้ดีนะคะแล้วก็ตุ๊กตาก็เหมือนกับคนคนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเล่นตุ๊กตาแล้วเนี่ยคุณจะจับเขายังไงให้เขาเบาๆไม่ให้เขาดำไม่ให้เขาหักไม่ให้เขาเลอะเสื้อผ้าเขาต้องสวยงามเขาแล้วอย่างน้องเป็นผู้หญิงเนี้ยค่ะว่าจะบอกเขาเสมอว่าต้องใส่เสื้อผ้าให้เขานะอย่าให้เขานั่งโป๊นะอย่าให้เขาแต่งตัวโป๊นะมันก็มันก็สอนได้ครบวงจรเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะสอนเรื่องของความสะอาดความเรียบร้อยหวีผมให้สวยงามแต่งตัวให้เรียบร้อยวางท่าจัดวางให้เรียบร้อยเป็นกุลสตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าได้เอาไปใช้ไหมก็ได้เอาไปใช้ค่ะ แต่บางทีก็ต้องเอาไปปรับกับชีวิตจริงด้วยค่ะ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะต้องคิดวางแผนใหม่ แต่ว่าก็ต้องทำตามความสอนคำสอนของคุณแม่เหมือนกันค่ะ
อย่างนี้เคยมีผู้ใหญ่ชมเราบ้างไหมแบบว่าคุณแม่สอนดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ แล้วก็เยอะมากด้วยค่ะ ถามว่ารู้สึกยังไงเหรอคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจที่แม่ของหนูเนี่ยเป็นคนเก่งมีแต่คนชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดมีคนชมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกว่าก็ขอบคุณที่เขาชมแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เราคนเดียวไม่ใช่แม่คนเดียวที่สอนดีตัวน้องเองก็เป็นลูกที่ดีด้วยแล้วก็เป็นเด็กที่รับฟังแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณแม่ด้วยเราก็จะแบบจะเรียกว่าอะไรคะเราไม่ได้มาคนเดียวเรามาด้วยกันเมื่อเราได้รับคำชมเราก็ต้องแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ย
เออชื่อ
โอ้ดีเนาะ
ดีนะทั้งคำสอนทั้งทั้งชื่อของน้องด้วยน้องคนดีหัวน่ารักมากเลยนะ
ใช่ไหมเพราะเวลาเราเป็นคนดีชื่อคนดีจะไปทำอะไรไม่ดีก็อาจจะโอ๊ยเดี๋ยวจะขัดกับชื่อที่คุณแม่ตั้งใจให้เราเป็น
อืม อืม คนดีคนดีทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย
คนดีทำดีตลอดเวลาเลย